นอนไม่หลับกระสับกระส่าย ความจำสูญหาย ห้ามพลาดคลิปนี้ หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ นอนไม่หลับกระสับกระส่าย เป็นอาการของคนที่ขาดแร่ธาตุฟอสฟอรัส มีหลาย ๆ ท่านที่ทานเจและมังสวิรัติได้สอบถามหมอมาว่านอกเหนือจากนมไข่ เนื้อหมู หรือแม้กระทั่งตับสามารถที่จะรับประทานตัวอื่นได้หรือเปล่า ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าฟอสฟอรัสอยู่ในรูปแบบของฟอสเฟตเป็นองค์ประกอบที่จะรวมตัวกันอยู่ในร่างกาย โดยการรวมตัวกับแคลเซียม จะอยู่ตามกล้ามเนื้อเลือดและของเหลวในร่างกาย การขาดแร่ธาตุฟอสฟอรัสจะส่งผลทำให้เกิด 1. ความจำเสื่อมหายไปชั่วขณะ 2. เกิดภาวะกระดูกทรุดตัว กระดูกนิ่ม 3. เกิดภาวะหลังงอ ข้อขาโก่ง ปวดตามข้อต่างๆ 4. เกิดภาวะกระดูกเคลื่อน คอบ่าไหล่ หรือกระดูกทั้งร่างกาย 5. เกิดภาวะเหงือกร่น ไม่ปิดตรงคอฟันทำให้เกิดภาวะการเคี้ยวอาหารลำบาก 6. ทำให้กระดูกฟันไม่แข็งแรงทำให้เกิดภาวะฟันโยกฟันกร่อน 7. ทำให้อ่อนแรง อ่อนเพลีย หาสาเหตุไม่เจอ 8. ทานอาหารไม่ได้เลย เพราะเกิดจากภาวะเหงือกร่น 9. มีผลลุกลามไปถึงการเป็นไซนัสในโพรงจมูก 10. เกิดภาวะกระสับกระส่ายจนทำให้เกิดการนอนไม่หลับ วิธีการแก้ไขผู้ที่ทานเจและมังสวิรัติและการเสริมแร่ธาตุฟอสฟอรัสมีมากในน้ำมะเม่า น้ำตรีผลา น้ำมะขามป้อม มะเขือพวง มะพร้าว ลูกหว้า แม้กระทั่งใบมะกรูดที่หาง่ายตามสวนครัวของเรา โดยการเทียบสัดส่วนที่หมอพูดไปในคลิปที่แล้ว ร่างกายเราต้องการฟอสฟอรัสวันละ 800 ถึง 1,000 มิลลิกรัม ในกรณีที่ทานเจหรือมังสวิรัติหมอแนะนำให้ทานมะเขือพวง ในมะเขือพวงจะมีฟอสฟอรัสอยู่ที่ 110 มิลลิกรัม ลูกหว้า 60.7 มิลลิกรัม มะพร้าวอ่อน 100 กรัม มีฟอสฟอรัส 47.9 มิลลิกรัม หาได้ง่ายที่สุดก็คือใบมะกรูดถ้าเทียบ 100 กรัม จะมีฟอสฟอรัสอยู่ที่ 20 มิลลิกรัม เห็นไหมคะ สมุนไพรง่ายๆที่เราสามารถที่จะหาได้เพียงรอบสวนครัวของบ้านเราเท่านั้น เพราะแพทย์แผนไทยไม่ได้มีดีแค่การนวด แพทย์แผนไทย แพทย์ของแผ่นดิน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ